สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับผม ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง สปาย คร๊าฟ Channel นะครับผมพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนเนาะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ วันนี้ผมก็จะมาบอกแนวทางเป็นเช่นเคยนะครับ เมื่อวานนี้แตกนะครับ เมื่อวานนี้แตกตัวเจาะเลยนะครับ หกสาม วันเข้า หกสาม พิเศษนะครับ ส่วนปกติแล้วก็ วี ไอ พี ก็หลุดไปเนาะ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ยังดีก็เข้าพิเศษอยู่นะครับ วันนี้มาตามต่อนะครับ เมื่อวันนี้ วันนี้ผมก็จะเจาะให้เน้นๆเหมือนเดิมนะครับ วันนี้นะครับ สองตัวพิเศษได้แก่นะครับ สองตัวพิเศษได้แก่ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าแปด เก้าศูนย์ นะครับ เด่นเก้ารูดเก้านะครับ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าแปด เก้าศูนย์ นะครับ ส่วนปกตินะครับ ปกติสองตัวได้แก่นะครับ สามหนึ่ง สามสี่ สามศูนย์ สามเก้า สามสาม นะครับ อีกครั้งนะครับ สามหนึ่ง สามสาม สามศูนย์ สามเก้า สามสี่ เนาะ ต่อไปเป็น วี พี นะครับ หน่วยสุดท้าย วี พี ของวันนี้ สองตัวได้แก่นะครับ หกหนึ่ง หกสาม หกเจ็ด หกแปด หกเก้า นะครับ ฟังอีกครั้งนะครับ หกหนึ่ง หกสาม หกเจ็ด หกแปด แล้วก็ หกเก้า นะครับผม สำหรับใครที่เข้ามาแล้วครับ ก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อจะได้รับเตือนการแจ้งคลิปของผมนะครับ ทุกๆครั้งนะครับ เพราะผมจะลงทุกวัน แล้วก็เวลาลงอาจจะไม่เหมือนกันทุกทุกวันนะครับ จะลงคนละเวลาแล้วแต่ทำทำตัวเลขเสร็จเร็วเสร็จช้านะครับ เพราะว่าการทำตัวเลขผมก็ต้องทำนานอยู่พอสมควรนะครับ ครึ่งวันนะครับ กว่าจะหาตัวเลขหาสถิติ หาสูตรที่มันลงตัวได้นะครับ น้อยนะครับ บางวันบางอาทิตย์บางเดือนออกไม่เหมือนกัน เราก็ต้องเปลี่ยนสูตรเปลี่ยนสถิติใหม่นะครับ ก็ต้องคำนวณใหม่นะครับ กว่าจะหาตัวที่ลงตัวได้ก็ยากพอสมควรนะครับ เอาละครับ วันนี้ก็ขอให้ทุกคนนะครับที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับ ก็ขอให้รับโชคนะครับ รับโชคนะครับ ให้โชคใหญ่สามนอยเลยเนาะวันนี้เนาะให้เข้าสามนอยเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ